สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกันกับจอยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเทคนิคการสร้างโชคดีด้วยตัวเองนะคะ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นคนแบบชอบดูหมอดูมาก ใครแบบ ว่ามีหมอดูที่ไหน ดีๆเจ๋งๆอะไรเงี้ย เราก็จะแบบไปอะไรเงี้ย แล้วก็เขาก็บอกว่าเราจะรวยเราจะดีนู่นนี่นั่นเราก็ happy แต่คือตอนเด็กๆอะส่วนใหญ่ก็จะแบบ หมอดูก็จะพูดในแนวแบบบวกๆอะเนาะ เราก็รู้สึกว่าดีจังเลยการดูหมอนี่มันคือสร้างพลังใจให้เราจังเลยเนาะ แต่เมื่อแบบปีนึงที่ผ่านมาเนี่ย เราไปเจอพี่หมอดูท่านหนึ่ง คือเขาก็พูดว่าเราแบบเหมือนโดนของอะไรอย่างเงี้ย เราโดนของเรามีกรรมนู่นนี่นั่นนะ ทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยทำไมแบบชีวิตกูมันแย่ขนาดนั้นวะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่โอเคดวงแล้วหมอดูท่านนั้นเขาบอกว่าเรามีกรรมอะไรเงี้ย
ดูตรงนี้
เราก็เริ่มรู้สึกแบบจิตตกมากเลย กลับมาก็แบบยิ่ง dark ไปอีก ยิ่งแบบช่วงที่ผ่านมาก็จิตก็ตกอยู่แล้ว ร้องไห้ ร้องไห้แบบร้องไห้เป็นเดือน คือช่วงโควิดก็คือจะเห็นคนที่แบบเรารู้จักอะไรเงี้ย แบบเสียชีวิตด้วยโควิดเยอะมาก แล้วก็เราก็รู้สึกแบบเฮ้ยชีวิตเกิดมาทำไม ทำไมมันมีแต่แบบเรื่องร้ายๆแย่ๆ พอมันมีความจิตตกอย่างเงี้ย เราก็จะจิตตกไปซะทุกอย่างเลย ตัวเราก็จะดูโทรมๆ ดูแบบ ดูแย่ ดูมีแต่ความแบบหม่นหมองไม่ดี ไปหาที่พึ่งอะไรก็ไม่รู้ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ถูกจริต แล้วมันก็ไม่ได้เป็นคำตอบของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยได้มีโอกาสมาเรียนรู้มาเจออาจารย์ท่านหนึ่ง แล้วก็ได้ศึกษาจากกูรู แล้วก็หนังสือหลายๆเล่ม ก็ทำให้เรารู้ว่าโชคดีเนี่ยสร้างเองได้ค่ะ สร้างโชคดีเนี่ยก็คือ เราก็ต้องยอมรับก่อนว่าสิ่งที่เป็นเราในปัจจุบันเนี่ยมันก็คือเป็นผลมาจากความคิดของเราในอดีต หรือว่าการกระทำของเราในอดีตแหละ ทำให้เราเป็นเราในทุกวันเนี้ย เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องโทษใครว่าแบบใครจะทำให้เราแย่หรือใครจะทำให้เราเฮ้ย เพราะว่าเขาทำให้เราเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ใช่ทุกสิ่งอย่างละ
ที่เห็นของเลยก็คือ
เพราะฉะนั้นเราก็จะสร้างอนาคตด้วยตัวเองได้เช่นกัน เราอยากให้อนาคตเราเป็นยังไง เรา มีความ perfect แค่ไหนอะไรเงี้ย มันก็อยู่ที่ความคิดของเรา แล้วก็อยู่ที่การกระทำของเราในปัจจุบันนี้แหละ ที่จะแบบกำหนดอนาคตได้ ถึงเทคนิคในการสร้างโชคดีอยู่2อย่างนะคะ คืออย่างที่1เนี่ย คือให้เราลองทำอะไรใหม่ๆดู อย่างเช่น คือถ้าเราอยากจะได้ผลลัพธ์ที่มันดีขึ้นกว่าปัจจุบันที่เราเป็นอยู่ เราก็ต้องเปลี่ยนทำอะไรใหม่ๆ ไม่ใช่ทำอะไรซ้ำซาก เหมือนเดิม เหมือนทุกวันนี้อยู่ในคอมฟอร์ทโซนแบบทุกวันนี้แต่แบบอยากมีผลลัพธ์ที่ดี อยากมั่งคั่งร่ำรวย อยากสวย อยากรวย อยากเก่ง อยากเป็นแสงสว่าง อยากมีความสุข happy อะไรเงี้ย แต่ถ้าเราแบบ ทำทุกอย่างเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างเลย แต่หวังว่าอยากจะให้ มีความโชคดีเข้ามาหาตัวเรา หรือว่าอยากมีผลลัพธ์ที่มัน perfect เป็นเลิศอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่เปลี่ยนการกระทำของตัวเองเลยอย่างเงี้ยทำอะไรเดิมๆซ้ำซากเงี้ย มันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ อย่างเช่นเราแบบเราอยากได้บ้าน100 ล้านหรืออยากได้ก็แล้วแต่บางคนไม่อยากได้100 ล้านก็10 ล้านก็พอ20 ล้านริมทะเลหรือริมแม่น้ำอะไรอย่างที่เราต้องการอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูซิว่าเฮ้ยปัจจุบันเนี่ย เราได้ทำอะไรใหม่ๆหรือยังได้ไปเฉียดอะไรตรงนั้นหรือยังที่เขาจะทำให้ผลลัพธ์มันเป็นจริงคือถ้าเรายังทำอะไรเดิมๆอยู่อ่ะมันก็คงจะไม่ได้หรอกอ่ะแล้วมันจะต้องมีวิธีการที่แบบเฮ้ยทำอะไรใหม่ๆดูซิที่มันจะทำให้ได้ผลลัพธ์มีหรือเปล่าที่2นะคะก็ต้องอยู่ใกล้ๆกับคนที่เขามีความโชคดี คือ เราจะสัมผัสได้แหละว่าคนที่เราอยู่เนี่ยเขามี รังสีของความโชคดีหรือเปล่ามีรัศมีของความโชคดีไหมหรือว่าเพื่อนบางคนเนี่ยอยู่ด้วยแล้วมันแบบเฮ้ยทำไมมันอื่นๆมันมีแต่ตกต่ำมันดูพาไปในทางอบายมุขพาไปในทางที่เสื่อม ยิ่งอยู่ยิ่งดาร์กยิ่งอยู่ยิ่งชีวิตยิ่งตกต่ำอะไรเงี้ยกับเพื่อนบางกลุ่มที่เราคบเงี้ยบางคนที่เราคบเนี่ยเฮ้ยทำไมยิ่งคบยิ่งรวยยิ่งคบยิ่งเจริญยิ่งคบยิ่ง มั่งคั่งร่ำรวยมีธุรกิจคือยิ่งคบยิ่งมีแต่ความโชคดีอะแบบเนี้ย เราก็ต้องดูว่ามันมีแบบนี้จริงๆนะมันจะเป็นแบบคนที่เราคบเป็นแบบไหนอะเราก็จะเป็นแบบนั้น ยกตัวอย่างแบบตัวเองนี่แหละแบบถ้าเกิดคบคนที่ คือเป็นคนที่อ่อนไหวด้วยถ้าอยู่กับเพื่อนก็ไม่ได้โทษตัวเองแล้วก็ไม่ได้โทษเพื่อนแต่ว่าคือถ้าเราอยู่กับใครอะไรเป็นยังไงเราก็จะจมดิ่ง อยู่ในความมืดเราก็จะมืดตามเขาไปเลยอยู่ในความสว่างอยู่ในกับเพื่อนที่ดีๆเราก็จะแบบเจริญรุ่งเรืองไปเลย แบบนี้ค่ะตัวจอยเองอ่ะไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรเลยแต่ว่า จุดเด่นของตัวเองดั้งเดิมเนี่ยน่าจะคิดว่าจอยเป็นคนคิดบวกคิดถึงแต่แบบเรื่องดีๆแล้วก็ เหมือนแบบบางคนเขาก็จะว่าแบบคิดอะไรเป็นแบบลาเวนเดอร์คิดอะไรเป็นทุ่งลาเวนเดอร์คิดใหญ่เกินไปคิดอะไรบ้าบออะไรเงี้ยแต่ว่ามันกลับกลายเป็นจุดเด่นของเราจุดดีของเราด้วยซ้ำที่แบบเรามีความคิดบวกแล้วก็คือมันก็ดึงดูดความโชคดีให้เราจริงๆคือจอยไม่ได้เป็นคนเก่งแต่ว่าไอ้ความที่เรา เป็นคนดึงดูดความโชคดีอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าปัญหาอะไรต่างๆที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเนี่ยมันจะถูกแก้ไปด้วยง่ายๆเลยเพราะว่าเราคิดว่าตัวเองเป็นคนโชคดีตลอดเวลาเลยมันจะมีเหมือนแบบโดราเอมอนมาช่วยเหลือตลอดเปรียบตัวเองเมื่อก่อนเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นโดบิตะตลอดเลยแบบขี้เกียจแล้วก็ทำอะไรก็ไม่สำเร็จทำอะไรก็ไม่เป็นนะแต่ว่าทำไมทุกอย่างนี่มันผ่านไปได้แบบง่ายๆได้อะไรมาแบบง่ายๆแล้วก็ มันมีคนคอยช่วยเหลือตลอดเวลานี่แหละมันเป็นกฎของความโชคดีค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆชอบ อยากหรือว่าอยากที่จะต้องการที่จะดึงดูดความโชคดีก็ลองทำแบบที่จอยบอกไปดูแล้วกันแล้วตอนนี้ถ้าเกิดชอบในสิ่งที่จอยเอาเรื่อง วิธีการ how to ต่างๆมาเล่าแบบนี้ก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ว่าอยากจะให้พูดเรื่องอะไรไม่โอเคตรงไหนก็บอกกันมาได้แล้วก็ถ้าชอบก็ติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์วิดีโอนี้ไปให้คนที่คุณรักนะคะเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ง่ายๆสบายๆโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเหนื่อยๆขอบคุณมากค่ะ